ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ผมพยายามเอามือประคองหน้าไว้แล้วก็จะไม่ค่อยแสดงสีหน้ามากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัว ความชราจะมาเยือนนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะผมคิดว่าใช้ชีวิตตามธรรมชาติเดี๋ยวจะยิ่งเครียดทำแบบนี้ มาถึงช่วงนี้ครับมีทิปส์เกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับจะเป็นเรื่องไหนแง่มุมไหนไปติดตามมาเลยครับในช่วงนี้ Health Tips ครับ
สนับสนุนช่วง Health Tips โรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลวิภาวดีเปิดให้บริการให้การรักษาพยาบาลมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงพยาบาลได้พัฒนาการบริการมาโดยตลอด ทั้งด้านการบริการที่ประทับใจ และด้านคุณภาพในการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ ทุกท่านที่เข้ามารับการบริการ เราถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องดูแลทั้งร่างกาย และจิตใจ และทุกชั้นวรรณะโดยมีคำขวัญว่า โรงพยาบาลวิภาวดีเพื่อชีวีทุกระดับ ปัจจุบันโรงพยาบาลวิภาวดีมีเตียงรองรับผู้ป่วย สามร้อยห้าสิบ เตียง มีห้องตรวจกว่า เจ็ดสิบ ห้อง สามารถให้บริการผู้ป่วยนอกได้ถึงวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน ด้วยศูนย์บริการทางการแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา แพทย์ประจำกว่า ห้าสิบ ท่าน แพทย์ที่ปรึกษากว่า สองร้อยห้าสิบ ท่าน พร้อมให้บริการแล้วที่โรงพยาบาลวิภาวดี
สิวนะครับก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัวเองหรือคนใกล้ตัวนะครับสิวเนี่ยพบได้ในทุกเพศนะครับทุกวัยทุกเชื้อชาตินะครับโดยวัยที่พบมากที่สุดเนี่ยมักจะเป็นวัยรุ่นนะครับก็ตั้งแต่อายุสิบกว่าจนกระทั่งถึงยี่สิบปลายๆนะครับส่วนใหญ่แล้วสิวเนี่ยจะเกิดในบริเวณที่มีต่อมน้ำมันหรือบริเวณที่มีเส้นขนเยอะๆนะครับพบบ่อยที่สุดคือใบหน้านะครับรองมาคือที่คอที่หลังที่หน้าอกนะครับมาถึงต้นแขนก็พบได้นะครับที่ก้นก็ยังพบได้เลยบางคนก็ไปถึงที่รักแร้นะครับเพราะว่าตรงไหนที่มีต่อมน้ำมันมีเส้นขนตรงนั้นสามารถจะเกิด สิวได้หมดนะครับสำหรับกลไกการเกิดสิวนะครับส่วนใหญ่เขาจะดูที่ว่าหนึ่งมีเรื่องของต่อมน้ำมันนะครับซึ่งมีหน้าที่ผลิตน้ำมันออกมานะครับอันที่สองก็คือเรื่องของรูขุมขนนะครับที่มีการอุดตันอันที่สามก็คือเรื่องของแบคทีเรียนะครับหรือว่า P. acne นะครับสุดท้ายก็คือเซลล์อักเสบซึ่งทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยแอนโดรเจนหนึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสามารถจะกระตุ้นให้ต่อมน้ำมันเนี่ยทำงานมากขึ้นได้นะครับตอนมันก็จะผลิตกรดผลิตน้ำมันออกมาเยอะแยะนะครับแล้วก็เกิดการระบายไม่ได้อุดตันขึ้นมากลายเป็นสิวอุดตันนะครับก็ได้แก่พวก blackhead หรือ whitehead ที่เรียกว่า comedone นะครับ และถ้าเกิดว่ามีแบคทีเรียเข้ามาเกี่ยวข้องแบคทีเรียก็เข้ามาย่อยน้ำมันนะครับทำให้เกิดเป็นกรดไขมันขึ้นมาทำให้เกิดการอักเสบนะครับแล้วก็มีเซลล์เม็ดเลือดขาวเข้ามาร่วมด้วยก็ทำให้เกิดการอักเสบที่มากขึ้นก็จะกลายเป็นสิวที่เป็นเม็ดสีแดงหรือว่าเป็นตุ่มหนองนะครับหรือว่าเป็นฝีหรือเป็นซิสขึ้นมานะครับก็เป็นสิวอักเสบนะครับถ้าสิวอักเสบมากๆโอกาสที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนเช่นมีแบคทีเรียเข้ามาแทรกเกิดแผลเป็นนะครับแผลเป็นอาจจะเป็นแผลเป็น นูนแข็ง แผลเป็นที่เป็นสีผิดปกติไป หรือแผลเป็นที่เป็นหลุมก็ได้นะครับฮอร์โมนเพศนะครับคือฮอร์โมนแอนโดรเจนนะครับซึ่งจะพบในทั้งในผู้หญิงและผู้ชายนะครับสามารถจะกระตุ้นนะครับให้ต่อมน้ำมันเนี่ยทำงานมากขึ้นนะครับแล้วเมื่อต่อมน้ำมันทำงานมากขึ้นแล้วน้ำมันมีมากขึ้นเนี่ยระบายไม่ได้เมื่อมีการอุดตันนะครับก็จะเกิดเป็นคอเมโดนหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสิวหัวขาวหรือสิวหัวดำนะครับและเมื่อมีแบคทีเรียเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับแบคทีเรียจะเข้าไปย่อยนะครับไขมันเหล่านี้กลายเป็นกรดไขมันขึ้นมานะครับซึ่งทำให้เกิดการอักเสบและเซลล์อักเสบซึ่งคือเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับก็จะเข้าไปร่วมด้วยทำให้เกิดการอักเสบที่มากขึ้นนะครับเป็นสิวชนิดที่มีเม็ดสีแดงหรือว่าเป็นสิวหนองเป็นฝีหรือเป็นซิสขึ้นมานะครับและยิ่งถ้ามีแบคทีเรียอื่นเข้าไปแทรกอีกนะครับก็ทำให้เกิดเป็นลักษณะของโรคแทรกของสิวซึ่งคือแผลเป็นนะครับซึ่งแผลเป็นก็มีทั้งหลุมมีทั้งสีเพี้ยนนะครับและมีทั้งแผลนูนแข็งนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องวิธีการดูแลนะครับสำหรับเรื่องคนที่เป็นสิวนะครับทั่วๆไปนะครับก็คือการทำความสะอาดนะครับเราก็จะใช้สบู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่อ่อนๆนะครับล้างหน้าวันละแค่สองครั้งนะครับอย่าล้างมากกว่านี้เพราะว่าถ้าล้างมากเกินไปเนี่ยนะครับผิวจะแห้งพอผิวแห้งปุ๊บต่อมน้ำมันก็ทำงานเยอะขึ้นเพื่อชดเชยสิ่งที่ผิวที่แห้งนะครับเพราะฉะนั้นแค่ล้างแค่วันละสองครั้งพอนะครับล้างด้วยน้ำอุ่นนะครับอย่าล้างด้วยน้ำร้อนนะครับแล้วก็อย่าบีบอย่าแกะเพราะการบีบการแกะเนี่ยยิ่งกระตุ้นให้สิวอักเสบมากขึ้นหรือเอานำเชื้อโรคเข้าไปในสิวนะครับแล้วก็เครื่องสำอางนะครับพยายามเลี่ยงประเภทที่มีรองพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่ผสมรองพื้นนะครับอื่นๆทั่วๆไปคือการปรับปรุงพฤติกรรมนะครับเช่นการนอนดึกนะครับ การสูบบุหรี่การทานเหล้านะครับการดื่มเหล้า อาหารบางอย่างนะครับที่เป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูงๆอาหารที่มีความมันเยอะๆนะครับอาจจะต้องเลี่ยงนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายก็ช่วยได้นะครับสำหรับถ้าเกิดว่าดูแลขนาดนี้แล้วยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับเมื่อไปถึงแพทย์เนี่ยแพทย์ผิวหนังส่วนใหญ่ก็จะดูว่าการอักเสบมีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าอักเสบไม่มากส่วนใหญ่แพทย์ผิวหนังก็จะเริ่มตั้งแต่ยาทาละลายหัวสิวนะครับยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ยาเร่งการผลัดผิวเพิ่มให้การอุดตันนะครับสิวก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าสิวนั้นอักเสบมากขึ้นมีฝีมีหนองหรือว่าเป็นเม็ดที่รุนแรงโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นได้แพทย์ก็จะพิจารณาให้ยานะครับโดยพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับว่ารายไหนควรจะเหมาะกับยาประเภทไหนนะครับ
และนี่ก็คือ The Doctor's Variety ในวันนี้นะครับที่เอาเรื่องดีๆนะครับเรื่องที่น่าสนใจในแง่มุมที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันในทุกๆ สัปดาห์กันนะครับก็ฝากคำถามข้อสงสัยหรืออยากให้เราตามติดเรื่องไหนเป็นพิเศษเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อีเมลหรือว่าแฟนเพจทาง Facebook ของเราที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับและวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับบริษัทปตทจำกัดมหาชน พี ที ที Global ไทยออยล์เรือสำราญเจ้าพระยาครูซและก็แน่นอนนะครับสถานที่แห่งนี้ที่ผมอยู่ที่นี่เลยโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ The Doctor's Variety วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ